ทุ่งดอกไม้ที่สวยงามที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตอนนี้ค่ะ แน่นอนว่าไม่ได้อยู่ที่ภาคเหนือแต่อย่างใดค่ะ ที่นี่คือภูเวียงคาเฟ่ที่ตำบลบางสวรรค์อำเภอพระแสงจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ ที่มีการเนรมิตดอกไม้สวยๆนะคะ ให้นักท่องเที่ยวได้มาสัมผัสบรรยากาศและถ่ายรูปในครั้งนี้ค่ะ ภูเวียงคาเฟ่หรือไร่ภูเวียง สถานที่ท่องเที่ยวยอดฮิตในพื้นที่บ้านถ้ำครอบน้ำ หมู่ที่ 8 ตำบลบางสวรรค์ อำเภอพระแสง จังหวัดสุราษฎร์ธานี ที่นี่ได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวทั้งในและนอกพื้นที่ ที่ต่างเดินทางมาเช็คอิน และถ่ายรูปกับทุ่งดอกไม้หลากหลายสีสัน ทั้งดอกมาการเรตสีชมพูและสีม่วง ดอกคัตเตอร์ ดอกสร้อยไก่ ดอกทานตะวัน และดอกไม้ชนิดอื่นๆ อีกมากมาย สำหรับสถานที่แห่งนี้คุณปกรณ์ชัยฤทธิ์หรือคุณแบงค์เจ้าของพื้นที่เล่าว่า แรงบันดาลใจในการสร้างสรรค์ภูเวียงคาเฟ่นั้นเกิดจากความหลงใหลในการเดินทางท่องเที่ยวภาคเหนือของตนเอง และต้องการนำเสน่ห์ของทุ่งดอกไม้มาเติมเต็มความสวยงามให้กับพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี โดยไร่ภูเวียงมีพื้นที่รวมประมาณ 10 ไร่ แบ่งออกเป็นสวนดอกไม้ คาเฟ่ และฟาร์มแกะประมาณ 5 ไร่ ส่วนที่เหลือถูกจัดสรรเป็นสวนผลไม้ ซึ่งทั้งหมดตั้งอยู่ท่ามกลางบรรยากาศของขุนเขา ที่รายล้อมด้วยภูเขาที่สูงตระหง่านอย่างสวยงาม พร้อมทั้งการตกแต่งน้ำตกจำลอง ที่ทำให้รู้สึกเสมือนอยู่ท่ามกลางธรรมชาติที่แท้จริง
เริ่มแรกผมไปเที่ยวที่เชียงใหม่เชียงรายมาแล้วก็ไปเจอสวนดอกไม้ เขามีการเก็บค่าผ่านประตูอะไรเงี้ยคือมองเห็นว่าเป็นรายได้อีกทางหนึ่ง ก็เลยเอามาประยุกต์ใช้กับบ้านเราเปิดทุกปีปีละครั้งนะครับเปิดประมาณปลายเดือนธันวาจนถึงปลายเดือนมกรา
ทำไมเราถึงเลือกเปิดช่วงนั้นคะ
มาเป็นเพราะสภาพอากาศครับอากาศช่วงนี้มันคือดูแลดอกไม้ง่ายคือก่อนหน้านี้ภาคใต้จะเป็นฝนเยอะมากมันจะดูแลยากมาก
แม้ว่าภูเวียงคาเฟ่จะตั้งอยู่ห่างจากชุมชน แต่ก็ได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวอย่างต่อเนื่อง ทั้งจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีและพื้นที่ใกล้เคียง ด้วยเสน่ห์ของทุ่งดอกไม้และบรรยากาศธรรมชาติที่สวยงามเช่นนี้ นอกจากนี้นักท่องเที่ยวยังสามารถเดินทางไปเยี่ยมชมสถานที่ใกล้เคียง อย่างเช่นอ่างน้ำผุดบางสวรรค์ เพื่อสัมผัสความงดงามทางธรรมชาติอีกรูปแบบหนึ่ง การท่องเที่ยวในพื้นที่แห่งนี้ ไม่เพียงมอบความสุขให้กับผู้มาเยือนเท่านั้น แต่ยังเป็นส่วนสำคัญในการฟื้นฟูเศรษฐกิจชุมชนอีกด้วย
คือตอนเปิดเนี่ยคือคนมาแห่มาในสวนเยอะทีนี้การรองรับด้านการอาหารในสวนไม่พออยู่แล้วทีนี้ร้านอาหารในโซนบางสวรรค์ก็มีได้ผลประโยชน์ทุกร้านเลยครับ ตั้งแต่ร้านตามสั่งร้านก๋วยเตี๋ยวร้านอาหารใหญ่ๆจะมีได้ผลประโยชน์ทุกร้านเลยคนจะแน่นมากทุกร้านในช่วงเวลาเดือนนี้นะครับ
ค่ะยังไม่ทราบมาจากที่ไหนคะ
มาจากภูเก็ตค่ะ
โอ้มาไกลเลยมาเที่ยวที่นี่ตั้งใจมาที่นี่โดยเฉพาะ
ตั้งใจมาที่นี่เลยค่ะ
ค่ะทำไมถึงเลือกมาที่นี่คะ
รีวิวค่ะ แล้วก็ด้วยความที่เปิดปีละครั้งอะเนาะค่ะ ก็เลยมาค่ะ
รู้สึกยังไงบ้างพอเรามาเจอดอกไม้อะไรอย่างเงี้ยแบบ
สวยค่ะ ไม่ต้องไปถึงภาคเหนือเลยค่ะ <chuckles>
ภูเวียงคาเฟ่เปิดให้บริการทุกปีในช่วงปลายปี ประมาณเดือนธันวาคมถึงมกราคม เนื่องจากเป็นช่วงที่มีสภาพภูมิอากาศหนาวเย็นกว่าปกติ ที่สามารถทำให้ดอกไม้เติบโตเบ่งบานอย่างสวยงาม สำหรับผู้ที่กำลังมองหาสถานที่พักผ่อนที่มีทั้งบรรยากาศสบายๆ ท่ามกลางธรรมชาติและจุดถ่ายภาพสุดชิค ภูเวียงคาเฟ่คือคำตอบที่สมบูรณ์แบบ มาเพลิดเพลินกับความสวยงามของทุ่งดอกไม้ และดื่มด่ำกับกาแฟรสเลิศที่นี่ แล้วคุณจะตกหลุมรักมนต์เสน่ห์ของไร่ภูเวียงอย่างแน่นอน ปราโมทวีรสมถ่ายภาพ ขวัญชนกแก้วแสง ทีมข่าว NBT ภาคใต้ รายงานจากจังหวัดสุราษฎร์ธานี